ครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับสังเกตว่าด้านหลังนะครับ จะมีระดับน้ำที่สูงเกือบถึงหลังคาชั้นหนึ่งแล้วครับผู้ที่สัญจรไปมานะครับ ต้องใช้เรือนะครับ ในการสัญจรไปมาหาซื้ออาหารนะครับ ตอนนี้ก็ขาดแคลนอาหารอยู่นะครับ รวมทั้งน้ำดื่มด้วย
อะไรอ่ะ
เอาไปแจกที่ไหนอ่ะ ลุงเอาไปแจกที่ไหน
บ้านตัวเองนั่นแหละ จะพาสละเรือหมด
ไปดูเกี่ยวเลยแหละ เพราะเรือหางยาวไง
มันจะไม่ถึงนะดิโอ้นี่อันน้อยนี่มือแม่น
ติดดูด้วย
ขอบคุณมาก อาหารหมาหมดแล้วไงเนี่ยมีอยู่เล็ก2ถุงเนี่ยที่จริงมันมี
เดี๋ยวพี่ขอถุง3ถุงให้ พวกตรวจลาดตระเวน
เอาไปให้
แกะดู
ไม่เอาแกะดูด้วยเหรอ
น้ำลงมา แหมมันโดนลงมาใหญ่
เดือนแล้วเนี่ย ตู้เสื้อผ้า
ลงยืน กันนะครับ
โอ้เยี่ยมมาก
เดี๋ยวพี่อย่าโยน เอกมันประกอบได้ บ้านทุกสีนะ